สวัสดีครับ ต้นที่เห็นอยู่นี้คือต้นที่มีการพรวนเมื่อ 3-4 วันก่อนนะครับ หลังจากพรวนแล้วมี คนที่สงสัยนะครับว่า พรวนแบบนี้ตัดราก จะทำให้ตายได้นะครับ อธิบายอย่างนี้นะครับ ทุเรียนเล็ก ถ้ารากขาดนะครับ บ้าง ก็จะแตกใหม่ได้ เหมือนตอนเราซื้อมาใหม่ๆนะครับ แต่ถ้าไม่พรวนเลย อากาศ จะไม่ผ่าน เข้ามานะครับทำให้รากไม่ได้รับ อากาศนะครับ ที่พรวนก็คือช่วยให้อากาศเข้าไปในดินมากขึ้น ทำให้รากมี อากาศออกซิเจนหายใจนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำให้ เป็นที่ สะสมนะครับ อาหารที่ RD 2551 สร้างขึ้นมานะครับ จากการให้น้ำในระบบน้ำนะครับ เราให้ในระบบน้ำนะครับ ทุกวันที่ 1 วันที่ 15 นะครับ ก็คือ 15 วันครั้ง เราให้ 10 ไร่ต่อ 1 ขวดนะครับ RD 251 ถ้าใส่ลงไปแล้ว ถ้าท่านผู้ชมมี RD 251 อยู่ในมือ ใส่ลงไปในขวดเลยครับ แล้วทิ้งไว้นะครับ ก็จะพบว่า RD 251 สามารถสร้างอาหารได้ เป็นวุ้นขาวๆนะครับ และเม็ดน้ำที่ระเหยเป็นเม็ดน้ำที่ละเอียด เป็นแพรไหมเลยนะครับ อนุภาคน้ำที่เล็กและเบาสามารถลอยขึ้นไปเป็นความชื้นสัมผัสทำให้พืช ช่วยในการ ปรุงอาหารได้นานขึ้นนะครับ พืชจะคายน้ำ น้อยนะครับ ไม่คายน้ำมากเพราะว่าอากาศ ถ้าอากาศแห้งพืชจะคายน้ำมากนะครับ ถ้าความชื้นสัมผัสของทุเรียนก็อยู่ในเกณฑ์ 75 นะครับ ก็จะ ดี ที่สุดนะครับ ก็อยู่ราวๆนี้นะครับ นี่นะครับ เราให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ว่าที่มีการพรวน ไปแล้วเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับท่านผู้ชมบางท่านสงสัยว่า RD 251 ใช้ วิธีไหนถึงจะดีที่สุดนะครับ ใช้ ร่วมไปในระบบน้ำนะครับ ดีที่สุดนะครับ นี่นะครับเห็นต้นไหมครับ สวย นะครับ น้ำก็จะไหลลงมา อันนี้ปุ๋ยไม่ให้นะครับ อันนี้ปุ๋ยไม่ให้เลย ก็